สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำหน่อไม้ แกงหน่อไม้กันนะคะ ใส่ผักหวาน ผักหวานออกมาใหม่ๆเลย น่าอร่อยมากเลยใช่ไหมทุกคน เนี่ย เด็ดผักหวานเลย แล้วก็เอาหน่อไม้ทุบๆๆๆได้แล้ว เอาหน่อไม้ต้มใส่เกลือนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งก็ได้นะ ให้หน่อไม้จืด แล้วก็ปั่นยะนางเลยจ้า เสร็จแล้วก็กรองเอากากออกนะ ใส่ เอ่อ ตะไคร้ ยะนาง ตั้งไฟเลยค่ะ โอเค ใส่พริกนะ ใส่พริกเม็ดจะได้ไม่เผ็ดมาก ใส่น้ำปลาร้า ผงนัว เกลือ เติมน้ำนิดหน่อย ใส่ผักหวานลงไปเลย โอเค แล้วก็ใส่ใบแมงลักนะ ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า แซ่บเวอร์